เดี๋ยวผมจะจกปูนแล้วผมแบบเข้าเข้ามุมตรงไหนเพื่อผมจะหายตัวแล้วดูตำรวจมันจะพูดว่าอะไรนะ ไปตรงไหนดีวะปั่นตำรวจ อ่า
เอาเอาพี่
เอาเอาไป <laughs> เอาเอาตำรวจมองไม่เห็นประเทศ DOWTOWN เป็นยังไงบ้างครับดีไหมครับ
ดีครับดี
อ๋อครับ
ดีมากเลยครับทหารอยู่ยาก
ดีมากเลยครับกาชาเกลือมาก
โอ้โห
พี่
ไม่เกลือนะครับมันเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วหรือเปล่า
อ๋อมันเป็นอย่างนั้นใช่ไหมพี่
เกลือครับเกลือ
แล้วมันเปิดแบบวันสงกรานต์ด้วยนะไอ้เหี้ย <laughs> มีแดนตามใจเลยนะไอ้เหี้ย
เพลงแม่งโคตรดังอ่ะ
ไปที่ไหนอ่ะเขาผวาเขาไม่ได้เขาไม่ได้แบบว่าเท่นะเขาเขารังเกียจอ่ะไปไหนก็ไปเถอะไปเขาจะทำให้คนอื่นเขาเกลียดกูไอ้เหี้ยอันไหนที่มันทำให้อายหรือว่าอับปีอะไรเงี้ยพวกมันทำให้กูแบบอย่างนั้นนะเว้ย
เออ
นี่แหละเขาไม่อยากเล่นไงมาลีเพราะอย่างนี้เนี่ย กูชอบตัวเดียวคือตัวเปิดเพลงอ่ะมันบอก
กูจะเปิดเพลงแม่งลั่นจริง แม่งเบสโคตรดีอะแม่งเบสอย่างถึงอะปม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 
มึงไปฟังใหม่ไหมกูจะฟังเข้าไปฟัง
อย่า
มึงอยากฟังใหม่ไหมล่ะเพื่อนกูพาเข้าไปฟัง
อย่ากูชอบกูกูชอบแล้วนะอย่างนั้นนะมันมันเพจเบสแม่งโคตรดังอะ
ที่หูสะเทือนอ่ะที่หัวเต้นอ่ะ
จริง จริงก็แล้วก็เปิดของมึงดังๆอ่ะโอ้ยแม่งหูฟังแบบอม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 
คนดูเขาบอกว่าอยากให้กูเข้าไปใหม่อ่ะมันอยากไปฟังเพลงอ่ะ ไปไหมเพื่อน
อย่าเลยอย่าเลยเพื่อน
ทำไมอ่ะ
What will your move be?
ยี่นี่แม่งเลือนจริงไอ้เหี้ยถ้ากูเปิดสี่คิงนี่พวกเราไปเปิดสี่คิงกันนะมึงว่าพวกมันจะมาเลือนกันไหม
ขายข้าวดีกว่าเว้ย
โอ้เต็มระบบเลย
กูจะหลุดไอ้ตัวเปิดเพลง ไอ้เหี้ยแต่มันดังจริงเว้ย เออเพื่อน
ครับ
แล้วสรุปโดนยิงหรือหรือ
โดนยิงก็น่าจะปิดปิดวันหนึ่งอ่ะ
หรือปิดเซิร์ฟ
ปิดวันหนึ่ง
ปิดเลยเหรอปิดเลยเหรอตั้งแต่วันนี้นะ
ยังไม่รู้เดี๋ยวรอรอเขาแก้กันอยู่
ฮัลโหลครับ
ครับ
User left your channel.
ประเทศ DOWTOWN เป็นยังไงบ้างครับดีไหมครับ
ดีครับดี
อ๋อครับ
ดีมากเลยครับทหารอยู่ยาก
ดีมากเลยครับกาชาเกลือมาก
โอ้โห
พี่
ไม่เกลือนะครับมันเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วหรือเปล่า
อ๋อมันเป็นอย่างนั้นใช่ไหมพี่
เกลือครับเกลือ
โอ้โห
ใช่ครับใช่ใช่ใช่เราเงินไม่เค็มเงินเงินไม่ถึงหรือเปล่า
เค็ม เค็มยังเรียกพี่อะครับ เออขโมยรถล็อกรถแม่งเลย
เอ้ย
เออ
เอ้ยเฮ้ยพี่
เอ้ยอะขโมยรถประชาชนน่ะโอ้ไม่ได้นะเนี่ย จูนรถกูเล่นไม่หนี จะลงไหมจะลงไหม
ลงก็ได้ครับขอเข้า จี ที บี หน่อยน้องขอครับลองขับหน่อย
ได้
ลงไปหนึ่ง
พี่อย่าจูนแล้วผมเล่นนะพี่
ได้กูไม่จูนหรอก ลูก้าไอ้ลูก้าใช่ไหม โทษฐาน
พี่อย่าจูนแล้วผมเล่นนะพี่
ได้ โทษฐานบอกว่า บอกว่าเค็มใช่ไหม
เออพี่พี่พี่ พี่
ว่า เดี๋ยวกูพามันไปโหยโหยข้างบนเลยแหละมึง
โอ้โหพี่
เจอกันนะไอ้ชาติหมา ลงน้องลง
ลงทำไมอะพี่
ได
ขึ้นดี้พี่ พี่ใหญ่ โอ้ยพี่โอ
มึงจะลงไหม
โอ้เอาเถอะว่ะพี่ผมจะตายโอ้
แล้วแต่แม่มึงเถอะว่า ไอ้บูคำสั่งซ่อมรถอะไรนะ มีปะ ได้ เดี๋ยวกูซ่อมรถเองก็ได้ มี ไอ้เหี้ยนั่นมีงอมอ่ะ โทษฐานบอกเกลือไง เดี๋ยวปั่นตำรวจไหมเอาไปปั่นตำรวจได้ไหมเอ้ยแต่แต่มึงทำไม่ได้นะอันนี้ขอโทษก่อนนะอย่าไปดราม่านะอันนี้ผมมาปั่นเฉยๆนะ เดี๋ยวผมจะจกปูนแล้วผมแบบ
มาไงวะน่ะ
เข้าเข้ามุมตรงไหนปุ๊บผมจะหายตัวแล้วดูตำรวจมันจะพูดว่าอะไรนะ เดี๋ยวผมจะไปจกปูนแล้วหนีตำรวจใครดูนะแล้วใครดูตำรวจจะหาผมไม่เห็นนะใครดู อันนี้ผมจะมาปั่นตำรวจโอเคป่ะคนดูตรงไหนดีวะปั่นตำรวจหรือว่าผมมาปั่นตำรวจนะ กูล่ำเลยนะ
ป่าป่าครับน้องป่าครับเออใจใจครับพี่ใจเย็นพี่พี่ขอโทษพี่ พี่ พี่ เฮ้ยเมื่อกูไม่สัตว์
เอาเอาเอา
อ่ะมาดิได้นะได้นะ มาดิ เออพี่พี่พี่พอแล้วพี่พอแล้วพี่
ไอ้กระชอก ไอ้ลูก้าอยู่นี่นี่วะ เอาตะนี่ว่ะ ไป ขึ้นมาเปิดดีเปิดรถ
ไปเลยเลยพี่ พี่พาไปหาหมอเลยฉีดยาหน่อย
อยากฉีดอย่างอื่นอะ
<laughs> อยากฉีดอย่างอื่นฉีดอะไรอ่ะ
ฉีดหี
โอ้
น้องว่าการเล่น FiveM อ่ะมันต้องได้สาม FiveM ไหม
นะ ไปไม่เป็นเลยว่ะพี่นี่
เฮ้ย
เฮ้ยขับอะไรวะไอ้แค่รถ
เฮ้ย
เอ้ยโทษครับโทษครับพี่
เอาดิมึงมึงบอกดิ
ผมด่าคนไม่เป็นนะพี่
กูอยากโดนจับ
กูอยากโดนจับว่ะเฮีย พี่มันเลือนเกินพี่เดี๋ยวผมโดนใบขึ้นมาทำไงเนี่ย
งั้นแล้วแต่มึงละ
<laughs> เอาเถอะว่ะ
เดี๋ยวนะน้องใครตอนนั้น
<laughs> แล้วตำรวจมันไล่มึงมึงจูนเองเหรอคันเนี้ย
ใช่ครับจูนผมจูนเอง จูนแบบให้ให้เข้ากับมือตัวเองอ่ะ
เลี้ยวทีหายอะ
ไอ้เหี้ยโค้งดิ
<laughs> ของเดียว
พี่เขารับหลังพี่อ่ะ
อะไรอ่ะใคร
พี่เขารับหลังพี่อ่ะ
แล้วมึงจะพูดทำเหี้ยอะไรไม่ต้องพูด
อ๋ออ๋อเหรอโอเคโอเค ก็นึกว่าแบบเขาไม่ได้ยินเลย อืม
แจ็คมัน
เจอกันอะไอ้นี่โดนจับอะส่วนตัวกูไปแล้วอะ
เอาเอาพี่
เอาเอาไป <laughs> เอาตำรวจมองไม่เห็น ตำรวจมองไม่เห็น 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 อ๋อ ตำรวจมองไม่เห็นพระเจ้า โอ้โห ไอ้ลูก้า แม่งอย่างมึนอะตำรวจมองไม่เห็นไอ้เหี้ย รถตำรวจมันควรเร็วกว่านี้เนาะ จะได้ไล่ทันไอ้เหี้ยอย่างนี้มันไล่ไม่ทันหรอก ผมว่านะ รถตำรวจมันควรเร็วกว่านี้ไหม อันนี้มันห่างเกิน <laughs> เชนนี่มากับสาว อู่นี้จูนดีเขามากันว่ามึนทั้งคู่ แล้วไอ้ไปหาโซจูดีกว่า หาโซจูดีกว่า เอาโซจูไปปั่นดีกว่าไอ้พวกแอ๊กแอ๊กเนี้ย ชอบมันจะมีประเภทพวกขี้เก๊กอะเข้าใจปะ เดี๋ยวกูสิงทายแค่เนี้ย เดี๋ยวกูสิงไอ้แค่นี้ดีกว่ามันชื่ออะไรวะผัวมันจาขอบ เดี๋ยวกูสิงไอ้คนชื่อจาขอบนะ หมดมูดว่ะคุยแล้วแก๊งไอ้เหี้ยนี่เดี๋ยวกูเดานี่ หมดมูดว่ะไอ้เหี้ย ไอ้แก๊งกระจอก แก๊งกระจอก
เท่าไหร่เท่าไหร่
อ้าวอยู่นี่เหรอ
ใช่
หมื่นแปด
ไอ้แก๊งกระจอก
ไอเดียเลย
ฮะ
ไอเดีย
สามศูนย์สองเอากี่กล่องอ่ะ
มันชื่ออะไรวะไอ้เหี้ยนี่ดีกว่า
เอาหมดเลย
ไอ้เหี้ยนี่ดีกว่า ชื่ออะไรวะใน อ๋อ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ มันชื่ออะไรวะนี่ตรงนี้ ไอ้แก๊งกระจอก แก๊งกระจอก เฮ้ยเดินมา เดินมาแม่งเดินเลยจอก ไอ้แก๊งกระจอก ไอ้แก๊งกระจอก ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนี่แม่งนี่ มันไม่พูดเลยเว้ย ไอ้แก๊งกระจอก
หรอครับพี่ชาย หรอครับ
ครับ
ที่ที่ที่บอกแก๊งกระจอกนี่แก๊งไหนอะครับ พี่ชายได้พูดป่ะไอ้แก๊งกระจอกอะไรนะ
ไม่ไม่ไม่นะครับ
ไม่ใช่อะครับ
ไม่ใช่ครับผมก็ได้ยินเหมือนกันเนี่ยใครไม่รู้พูด
อ๋อโอเคครับ อ๋อโอเคครับ
ไม่ใช่ได้พูดป่ะ เหี้ย ไม่ใช่ได้พูดป่ะ เออนี่ที่ว่าจ้าขอบไอ้จ้าขอบไอ้จ้าขอบ กูต้องเอาตัวไอ้จาขอบไป เธอ เธอไปก่อนเดี๋ยวแก๊งไอ้กระจอก
ไอดีไอดี
สามศูนย์สอง
มา
เสียงอะไร
<laughs> เดี๋ยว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 
ต้องต้องตีให้เท่าไหร่นะ
อะไรนะ
มันต้องมันเลทเท่าไหร่นะ
ไปก่อน เดี๋ยวแก๊งไอ้กระจอกมาแก๊งไอ้กระจอก มาแล้วไอ้แก๊งกระจอกมาแล้ว
มันมันเลทเท่าไหร่นะ
เลท หมื่นแปด
ไอ้แก๊งกระจอกมันมาไปก่อน
หมื่นหกหมื่นหกหมื่นหก
หมื่นแปด
ไอ้กระจอก
หมื่นหก
ถ้าเสียเวลา
ไม่เอาน่ะดูดิ เนี่ย
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวมันมาถาม
เอ้า
อันนั้นหนูโดนไหมแบบนั้นนะค่ะเนี่ย
เดี๋ยวเขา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 ขายข้างบนเนาะ เขาเขาเขา
ไปก่อนเดี๋ยวแก๊งไอ้กระจอกมาไปก่อน
เขา ที่เขาขายสองหมื่นกว่าเนาะลดให้หนึ่งหมื่นแปด
ไอ้เหี้ยหัว
ไม่
ปล่อยก่อนปล่อยก่อนปล่อยก่อนไอ้กระจอกมา
เออ
ไหน
เนี่ยไอ้แก๊งกระจอก ไอ้ไอ้ปิดตาไอ้ขี้เก๊ก ซัมซุงใส่แว่นไอ้สัตว์ ไอ้แก๊งกระจอกไอ้เหี้ย
เรามีเรื่อง
ไปไป
อะ
กระจอกแก๊งมันอะ
โอ้
โหมันงองแงเป็นเด็ก
ตอนดาวหมื่นหก
หมื่นเจ็ด
โว้ยมันไม่มาว่ะไอ้เหี้ยเออ
หมื่นหกห้าร้อย
เสียงน่ารักว่ะ หมดมูดว่ะเดี๋ยวกูทำไอ้นี่ดีเสียงไอ้เหี้ยนี่เนี่ยตัวเอ
หมื่นหกห้าร้อย
ไม่เอาแล้วไปตรงอื่นดีกว่าวะตรงนี้มันรู้แล้วว่าเป็นผม
ไม่ได้ปะ
ต้องไปแก๊งอื่น ผมทำเสียงไม่เป็นนะดิ นี่นี่นี่ เดี๋ยวจัดเดี๋ยวจัด ตรงนี้ดีกว่า ตรงนี้ดีกว่าวะ เค เค แก๊งเค เค ไอ้ลำแก๊งไอ้ลำแก๊งไอ้ลำไอ้แก๊งไอ้กะลำ
ว่า
ไม่พี่เปิดแล้วพี่ก็หาไว้สี่หนึ่งศูนย์ไหนพี่เลยถามเอ้ยมันมี
แก๊งไอ้กะลำ ไอ้แก๊งกระจอก นี่นี่นี่ มึงจะถีบหา ไอ้ที่มันไม่ได้ยินเสียงกูหรอวะ ไปหา ไปหาโซจูดีกว่า ไปปั่นดีกว่า เพราะว่าโซจูเขามีรถไงเขาปั่นกับตำรวจอะมันสุดแล้วไปหาเรื่องเขาแล้วก็ ขับรถแล้วก็ปาดขวาฮะแล้วก็หายตัว เดี๋ยวให้โซจูเขาไปปั่นดีกว่า เลี้ยวทีสะดุ้งอ่ะ เลี้ยวทีหายอ่ะ มันไปทางไหนวะผับอ่ะ เมืองเมืองเปิดไหมครับ เมืองสรุป STAR TOWN เปิดยัง